สบายดีพี่น้อง สบายดี FC ที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดียามเช้าๆ พี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เปิดภาพมากับพาพี่พาน้องมาเลาะดงเลาะป่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หาอยู่หากินอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ชวนน้องโตโน่มาหาขุดแมงขนุนพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปได้โตโน่ เลาะเบิ่งดูแถวต้นอันนี้ก็มีได้นี่ ฮะ
บ่ฮะ บ่ฮะ
ขุดเบิ่งดู สบายดีโตโน่
สบายดีป้าลุง
เออ ขุดเบิ่งดู มากันสองคนมื้อนี้ จกฮูมันลงนำเด้อ คันเฮาบ่จกแล้วบ่เห็นฮูมันได๋
เหี่ยจับ
เหี่ยได๋ มือจกลงนำ
ไม่ใช่วะ
ฮูมันสั้นเด้พี่น้องเอ้ย ฮูแมงขนุน เหี่ยแล้วนี่ ยังเห็นเยอะ แหน่ <laughs> เว้าบ่ทันได้ขาดคำพี่น้องเอ้ย หายแล้วน้องโตโน่ว่ะ
กดลงไปก่อน
บ่เห็นซ้ำ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พาเลาะเบิ่งตาม บ่เห็นซ้ำบ่
โอ้ย
เบิ่ง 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 เขาเลาะเบิ่งแถวป่านี่ พาน้องโตโน่มาหาเลาะขุดแมงขนุนว่ะ พี่น้องเบิ่ง เก่ามันก็อยู่แถวนี้แล้ว ตามต้นไม้น้อยแถวนี้แหละครับ เอาเบิ่งดู อยู่ตามเงาไม้เงาอันนี้แหละ ถ้าเขาเจ้าบ่ขุดก่อนได้ จึ๊บ คือบ่เห็นเนาะ เห็นบ่ครับ
ขุดแล้ว
ฮะ เขาเจ้าขุดแล้ว แน่
ยังคือเป็นฮูอยู่
ขุดเบิ่งดู โตโน่ว่าเขาเจ้าขุดก่อนแล้วว่าซั่น เด้ แม่นเด้พี่น้อง นี่เห็นแต่ฮอยเขาเจ้าขุดนี่ นี่ตามเงาไม้นี่ เออ เจ้าขุดก่อนแล้วเนาะ นี่พ้อฮูมันแล้วพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ใส่ดิ นี่ทำจัก โตโน่เอ้ย เจอแล้วหนึ่งตัว ช่อนบ่ นี่พี่น้อง นี่ขนุนแดง ใส่ของก่อน อึ๊บ บ่สอนพี่น้องเอ้ย ตัวเดียวคอเลาะ มันคือมีหูไป ไปพี่น้อง ได้ได้เลย
บ่เด้อ
ฮะ บ่ได้ซ้ำ อ้าวพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย ในหูหนึ่ง ลายตาก็ขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ตามเงาไม้ยังซี่พี่น้องนี่ หูเพิ่นนี่ เงาไม้นี่ สิขุดลงเบิ่งก่อน ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ โอ้คือน้ำแท้นะ แมงขนุนแมงขนุน โอ้เลิกเด้อไอ้ตัวนู้นโอ้ยตัวนี้ จุกพี่น้องเอ้ยคำว่าจุกบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยเฮีย นี่เจอแล้ว สองบ่จัก สองอีหลี นี่พี่น้องได้ในหนึ่งตัว
โอ้
ช้อนช้องเด้อตัวโน้เบิ่ง
ธรรมดา
มือคักเด้อเนาะ นี่ตัวที่สอง บ่มีสามบ่
รูดตัวนี้เลิกเด้อ
ที่สองเฮ้ย ตัวโน้เอ้ย นี่พี่น้อง สองตัวไปเลย มันแล้วมันแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ งูเดียวซ่อนสอง เห็นไหมตัวโน้
เฮีย
เฮียอีกแล้ว ห่วยเบิ่งดีๆเด้อเฮ้ย มือจกลงน้ำ ฉันพ่อไม่งอกกับกำข้อมันขึ้นมาลุ <laughs> เห็นบ่ เด้โอ้เละ
บุเละบุเละมันล็อกครับ
เล็กโตเลยเฮ้ย
ไป
โอ้หาหกตัวเจ็ดตัวเลยตัวโน้นเก่งแท้ เบิ่งเลาะหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย
บ่ทอบบ่ได้
เห็ดปวกตัวโน้ โอ้ยเห็ดยังนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยนึกว่าเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย
กำลังสิเล่นไปเก็บ
เออกำลังห้องบอกน้องตัวโน้ว่าเห็ดปวก บ่แม่นจ้าแม่น้องเอ้ยเห็นบ่เฮ้ย
บ่
นี่พี่น้องเจออีกแล้ว ปึ๊บ โอ้สองหูเลยพี่น้องเอ้ยเงาเดียว สองหูเลย ปาดโถพี่น้องเอ้ย ถ้าเราบ่จกลงน้ำนี่เหี้ยเด้พี่น้องเอ้ย ลงไปเลิกๆแล้วก็เหี้ย นี่ว่าเฮียแล้วบ่นี่ บอกพันสุดควม ปัดหากไม้ลายแบบนี้เนาะ บ่อยากเห็นมัน อึบ คือสิเห็นอยู่ตัวนี้ โอ้หยุนเก่งขนาดพู เขาในลิบๆนี่ทั้งตัว หาผงนี่ก่อนสอนบ่ หรือบ่สอน ตัวเดียวให้ตัวน้อย ใช้หูนี่ได้ใส่คือว่ามีสองหูเลย ใส่ของก่อน อึ๊บจะสิลักไตไปลืมเอา โอ้เลิกเด้อตัวนี้ โอ้ลกลงติ๊กติ๊กเลย ลงพื้นติ๊กติ๊กเออเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ สอดบ่หรือบ่สอด นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ตัวเดียวตัวน้องเอ้ย ใครเนี่ยแต่ว่าเงาไม่เดี๋ยวเงาเดียวได้สองตัว สองหู บ่ซ่อนครับ อึ๊บอึ๊บอยู่ ใช่เฮ้ย โอ้ มึงมึงมึง โอ้ยตัวโน่เหยียบน้ำพี่น้องเอ้ย เถอะ เอายังได้หยำใช่ปะเนี่ย
จำดีบ่ไปจัก
ฮะบ่เป็นยังบ่
บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่เฮ้ย น้ำลายเด้ น้ำติ้วบ่คือน้ำแทง
น้ำมัน เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ตัวโน่เหยียบน้ำมาสั่น
แล้วขาหนึ่ง
ฮะ
เหยียบเท้าขา
เหยียบอีกเลย บ่ได้ถึกบ่ได้ถึกตีนบ่ปะเนี่ย
บ่
ระวังระวังโอ้ยน้ำแทงได้นี่นะฮะ ป๊าดโถพี่น้องเอ้ย แก้ขึ้นแก้ขึ้น เลือดจะออกแล้ว
เออ เช้าเลยเดี๋ยวหาใบตะคิวใส่ก่อน
อยู่ใส่เด้ใบยาคิ้วก็ได้เนาะ พี่น้องเอ้ย ป๊าดโถยุงคือหลายแท้ตะเนาะ ยุงคือหลายแท้น่ะ
เออเลี้ยงยุงน่ะเด้
เลือดเช้าไหลแล้วบ่
เออเช้าเลยเด้
เห็นอะไรคือเช้ายำใบยาคิ้วใช่บ่
เออ
โอ้ หาใบยาคิ้วจนตาสิปิ้นพี่น้องเอ้ย น้องโตโน่เห็นใบยาคิ้วก็ยำใส่ใช่ปะ ดีขึ้นแล้วเนาะ บ่ได้เจ็บบ่
บ่ บ่ เซาคัก
เซาแล้ว ฮะ ลุย ลุยซะ ลุยหาอันขุดแมงขนุนอีกพี่น้องเอ้ย ฮอด 10 โตแล้วเนาะ
เออ ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว
เออ ฮะ ขุดไปเรื่อยๆ เฮ้ย บ่ได้ก็ได้จัก 20 โตเนาะ 20 โตนี่พอได้ขัว มันอยากอึดฮูพี่น้องเอ้ย ฮอยเขาเจ้าขุดก่อนแถวป่านี่ มีแต่เขาเจ้าขุดก่อน ไปหม่องใดก็ได้ เก่ามาแถวนี้ โอ้ย กับแม่มินนี่มากับเขา ซุมปานิด ซุมแม่น้องโตโน่นี่มาแต่เก่า ขุดแถวนี้บ่อึดแล้วฮูมัน คราวเดียวก็ได้เป็น 40-50 โตพุ้นละ ปีนี้ โอ้ ถือว่าอึดพี่น้องเอ้ย ไปทางใดเขาเจ้าขุดก่อน มีแต่ฮอยเขาเจ้าขุดก่อน ไปทางใดก็ได้ มันเลยบ่เห็น มันคือใบเหียนแท้เนาะ อันนั้นนะ เออ ต้นกุงพี่น้องอันนี้
ก่อนเด้อ เสื้อหอยยุ่งๆ งาม
แมงบ้ง แมงบ้ง
โอ้ แมงบ้ง บ่จักตัวเก่า ตัวบ่เป็นอะไรนะ
โอ้ ไก่ไผเด้คือหลายแท้เนาะอันนี้ สอง สี่ หก เจ็ด แปด ไก่คนยองเลยเนาะ
ไม่ใช่
อันเด้นะ เออ พันธุ์คนยองก็มี เบิ่ง เบิ่ง สรุปผลงานน้องโตโน่ก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ เราได้จักโตเด้โตโน่เนี่ย
สองโต
เบิ่ง เบิ่ง เด็กโต นับเบิ่งดู
จักกูเฮ็ด
ฮอดบ่ 10 โต
ฮอด ฮอด
มันอึดอีหลีพี่น้องเอ้ย ยอมรับเลย มาสุดก่อนเฮามาผู้เดียวนั่น มาประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ได้แหละ อัน 40 โต 30-40 โต ที่ถอกออกเบิ่งบ่ อ้าว ยังถอกออกอยู่โตโน่เอ้ย อึดเนาะ 10 พอดีโตโน่เอ้ย เอานับเบิ่งเลย โตนะ 11 บ่ นับเบิ่งดูฮะ อึดแท้อึดว่า
สอง สาม สี่ ห้า
10 ไปอยู่เนาะ
เจ็ด แปด เก้า 10 11 12
13
โอ้ ได้ 13 โต
13 โต เบิ่งของอาวเนี่ย ตึก
เอา 10 โตนะ
โบ้ย มันสิไปฮอดหันดีนะ เผลอๆ ยันบ่ซ้ำตัวซ้ำเนาะเอ้ย เบิ่ง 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 สอง สี่ หก แปด 10 10 น้อยๆ นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย อึดแท้อึดว่านี่ โพดโพเนาะ
เออ
เลาะจนเมื่อยกับโตโน่พี่น้องเอ้ย
ว่าสิเอา 20 ก็บ่
ว่าสิเอาฮอด 20 ก็บ่ได้ซ้ำ ไป สิพากันเมือกันเลยพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ น้องโตโน่ก็เจ็บฟรีอีกต่างหาก โอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี